ประกันสินค้าภายในรถมันสำคัญหรือไม่นะครับ มันสำคัญนะครับในเรื่องประกันสินค้าภายในตัวรถถ้าเราวิ่งงานประจำเราก็ควรจะมีไว้พอเราเกิดอุบัติเหตุมานะครับ สินค้าเสียหาย เราจะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เขาเองนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินไม่น้อย สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเปียบ Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับไทยเปียบ Channel วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องประกันสินค้าในรถนะครับว่าจำเป็นต้องทำหรือไม่นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเข้าไปดูในกลุ่มของพวกเรานะครับ กลุ่มรถร่วมนะครับ กลุ่มรถร่วมต่างๆนะครับ ก็มีพี่คนหนึ่งนะครับที่ใช้ชื่อ Facebook ว่า เดี๋ยวขอสงวนดีกว่าครับ ก็มีพี่คนหนึ่งครับ ก็เข้าไปโพสต์ใน Facebook ในกลุ่มของรถร่วมนะครับ บรรทุก ตู้ทึบรับจ้างนะครับ ก็ ประสบอุบัติเหตุนะครับ ขณะบรรทุกสินค้าไปส่งลูกค้านะครับ ก็ประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็แกเล่าว่าแกไม่ได้ทำสินค้าในรถนะครับทำให้ต้องชดใช้ค่าเสียหาย ในส่วนของสินค้าเป็นมูลค่าประมาณ สองถึงสาม แสนบาทนะครับ ก็ เลยจะมาเล่านะครับ ให้เพื่อนๆ ชาวรถร่วมให้ได้รับฟังกันนะครับว่า ประกันสินค้าภายในรถมันสำคัญหรือไม่นะครับ ก็ จะมาเล่าให้ฟังกันเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากประกันสินค้าตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เป็นประกันสินค้า มูลค่าเบี้ยประกันนะครับ ก็จ่ายไปที่ประมาณ หกพันสองร้อย บาทนะครับ ก็ทุนประกันสินค้าภายในรถประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ ห้าแสน บาท ก็ถือว่า ก็พอประมาณนะครับ เพราะว่าสินค้าที่บรรทุกในรถนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก สองแสน สามแสน หรือไม่ก็แสน หรือไม่ก็หลักหมื่นนะครับ ก็แล้วแต่เที่ยวที่เราไปวิ่งนะครับ บางบริษัทสินค้าเที่ยว อาจงานอาจจะน้อยแต่ว่าสินค้าอาจจะมีมูลค่าเยอะนะครับเพื่อนๆ ก็ ปีแรกที่ออกมานะครับที่งานเยอะๆแล้วก็วิ่งงานประจำก็ผมเคยทำประกันสินค้าถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ทุนประกันอยู่ที่ ทุนประกันอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนะครับ สินค้าภายในรถแต่ว่าในจำนวน ห้าแสน หรือ หนึ่งล้านบาทของทุนประกันนะครับ ทางประกันภัยนี้ก็จะให้รับผิดชอบให้เราประมาณ แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ผมจำไม่ได้นะครับ ที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเป็นผู้ชดใช้เหมือนเดิมนะครับ สมมติว่าสินค้าที่เราบรรทุกไปในรถ นะครับ ก็ มูลค่าประมาณสัก หนึ่งแสนบาทอย่างนี้ครับก็เราไปประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำหรือรถชนแล้วทำให้สินค้าภายในรถเสียหายนะครับเราก็จะได้ชดชดเชยนะครับ สมมุติว่ามูลค่าในรถที่เราไปหนึ่งแสนบาทแต่ว่าเราไปทำเราอาจจะได้ เงินจากประกันประมาณ แปดเก้าหมื่น แล้วเราอาจจะได้ต้องชดใช้เองหมื่นหนึ่งสองหมื่นนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับผมก็ยังไม่รู้รายละเอียดของ ในส่วนของกรมธรรม์ประกันภัยต่างๆครับก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่า มันสำคัญนะครับในเรื่องประกันสินค้าภายในตัวรถถ้าเราวิ่งงานประจำเราก็ควรจะมีไว้ ก็มีไว้ก็ปีหนึ่งสักห้าหกพันก็ยังดีกว่าไม่มี ไม่มีพอเราเราเกิดอุบัติเหตุมานะครับสินค้าเสียหาย เราจะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เขาเองนะครับซึ่งเป็นจำนวนเงินไม่น้อย ถ้าเป็นสินค้าที่มีมูลค่า หลายแสนนี้ก็ถือว่า ลำบากนะครับเพื่อนๆก็กว่าเราจะได้หาเงินได้สองสามแสนครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ก็หลังจาก ทำประกันสินค้าแล้วเราก็จะได้อุ่นใจนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอุบัติเหตุมาเราจะ ไม่ต้องรับผิดชอบทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เรามีประกันรับผิดชอบแทนเรานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับไป ดูรายละเอียดงานที่วิ่งนะครับถ้าสินค้ามีมูลค่าหลายแสนก็ควรจะทำไว้นะครับเพื่อนๆก็วันนี้มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะเล่าเรื่องที่ว่า รถของพี่คนนั้นนะครับที่ไป บรรทุกสี ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้พี่ผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวไทยปิกอัพ Channel ทุกคนนะครับช่วงนี้ก็โควิดสถานการณ์ทางผมก็ไม่ค่อยมีงานวิ่งเหมือนกันครับก็อยู่แต่บ้าน วันนี้ก็อยู่บ้านก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชมแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ช่อง YouTube ไทยปิกอัพ Channel นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราพวกเราจะได้ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆชาวกระบะตู้ทึบรถร่วมต่างๆนะครับแล้ววันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ